เฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อเหรอ
แล้วครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องอาบัง So Z นะครับ วันนี้ มาเจอผมอีกในเกม Roblox Map Creatures of sonariaria นะครับ นี่ครับ ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยในกดก่อน แต่เจ้าตัวนี้นะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันชื่อว่าลูอิสไหมแต่ว่า ผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมานะครับ <laughs> ผมอ่านเอง เพราะผมก็เลยไม่แน่ใจ ว่ามันชื่อว่าเจ้าลูอิสไหม หรือว่า ลู ลูอิสอะครับ ว่าผม อ่านเองแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันชื่อลูอิสเปล่า ลูอิส ถ้าผมอ่านชื่อมันผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะมีเลือดอยู่ที่ 4,000 damage 300 speed ในการเดิน 23 speed ในการวิ่ง 63 แล้วก็ น้ำหนัก 6,000 การเจริญเติบโต 40 นาทีอยู่ tier 4 นะครับ แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้มันไม่ได้ออกแนวมารีวิวหรอกครับ แต่ว่าผมไอ้นั่นนะครับ <coughs> แบบว่าผมมาออกแนวแบบว่า อะไรครับ พูดไงดีผมมาเกรียนคนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนเลยนะ จะเป็นตัวไหนดีเอ้ยตัวเมียก็เท่ตัวผู้ก็เท่ตัวเมียก็เท่ ตัวเมียมันเหมือนหุ่นยนต์อะไรสักอย่างอะ ตัวผู้ก็เท่ตัวเมียก็เท่เท่ทั้งคู่อะ ตัวผู้ก็แล้วกัน ก็เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าเกมปั๊บ โอ้เกิดซะสุดแมปเลย ไม่ต้องเล่นมาแล้วมันก็ได้เกิดสุดแมป เดี๋ยวขอตัดไปตอนถึงทะเลทรายเลยนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่คุณต้อง
ผมก็ถึงทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใครกัดผมขอให้ Oh my god ซิบี้ไม่ใช่ว่าเขาจะเดินมากัดผมนะครับเพื่อนๆ Oh my god ซิบี้ลงน้ำดีกว่า อยากใส่เสียง sound effect แต่เสียงไม่เป็น ใส่เสียงไม่เป็นครับโทษทีโทษที no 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 ผมว่าจะมากินคนแล้ว เพื่อนๆครับทำไมเลือดผมลดอ่ะ อ้าว เพื่อนเบ้ โอ้ยใครกัดผม ไปถึงแต่ไปตอนถึงทะเลทรายครับ คลิปนี้ไม่ต้องรีวิวนะเพื่อนๆครับ ผมเจอแก๊งใจดีด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใจดีแล้วไม่ใจดีแล้วเริ่มไม่ใจดีแล้ว เริ่มไม่ใจดีแล้วเริ่มไม่ใจดีแล้ว เอ้าไม่ใจดีละโอ้ คลิปที่มีแต่ความ อะไร ไม่ต้องรีวิวแล้วครับอันนี้ งั้นเดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้นะ โอ้ว้าว ลงน้ำดีกว่าไม่อยากรีวิวมันแล้ว ขอตัดไปตอนร่างสองเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ร่างสองที่เรียบร้อยนะครับ ร่างสองก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยก็ประมาณนี้นะครับร่างสอง ว้าวขอบคุณเพื่อน <laughs> เรื่องมันใส่กางเกงเลย ร่างสองก็มีหน้าตาประมาณนี้ครับหางเรืองแสงเท่ๆลูอิสนะครับแต่ผมก็ต้องเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเอาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ มีความเท่เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน คิดริวนายจะเอากับฉันหรือ เรื่องมากแล้ว ขอดีกว่าครับเพื่อนๆ เอานกมันกัดผมครับเพื่อนๆ นกสายฟ้าแล้วมันกัดผม โอ้บินไปแล้ว โอ้ยตอนนี้นี่เองที่หน้าเหมือนหมาแต่ตัวเป็นนก วิ่ แกล้งกันดีกว่า ไปตรงนั้นดีกว่า อุ้ยเกือบตาย เกือบตายเลยไม่ตาย ตัวไหนดีเจ้าตัวเล็กดีกว่าเพื่อนๆเจ้านี้ทำไม เอาครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยผมด้วยเพื่อน เอา อุ้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบตาย โอ้ ขอจับไปตอนร่างสามเลยนะ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ร่างสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ร่างสามก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยครับจะมีหน้าตา ประมาณนี้นะครับก็คือหน้าตาคือว่าเท่มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมตอบเพื่อนผมก่อน
เพื่อนๆคงอย่าสงสัยนะครับว่าทำไมร่างสามทำไมผมถึงตายไวจัง ผมรู้ว่าเพื่อนๆต้องสงสัยแน่นอน ว่าทำไมผมถึงอัดคลิปน้อยจังก็ผมโดนไอ้เจ้าตัวนั้นนะครับ ที่มันเหมือนหอยทากมีเขาเป็นกลางกวางครับ มันกัดผมตายเลยสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ